ไปลกไปกต้องฟ้าไเชีย<บ>ในในสนามไฮ้นี่เด็กนั่งไอีกคนน้างนี่ึ้นเขาบอกแล้วกล้องเขงาขึ้นแล้ว ปดวสามบัง่นแก่าบังนี่บางที่สี่แก่ได้อยู่ที่สี่ด้อก้องไม่กองล่างไอ้เด้อบางที่สี่นี่ตรงล่างไอ้พ้องแค้ไหนรถสี่ลอยด้ว